โอเคนะฟี่ นายเป็น
อ๋อไม่เอาหรอกเพื่อน ฉันเป็นครั้งที่แล้วแล้วก็สิบเอ็ดครั้งก่อนหน้านั้นด้วย
ก็ได้ เออ ตานายซิเวสเตอร์
ให้ฉันเล่นซ่อนหาน่ะได้นะ แต่ถ้าให้ฉันนับฉันไม่ค่อยแน่ใจอะ
นับเลขเท่านั้นเองอะเริ่มต้นนับหนึ่งก่อนและที่เหลือก็ง่ายเหมือนท่อง เอ บี ซี
อ๋อ ก็เหมือนกันละนะ หนึ่ง เอ่อ แล้วอะไรต่อจากหนึ่งนะ
แจ็คก็หาไม่เจอ เสียใจน้อง ฉันเห็นก่อน
เอ่อหนึ่งแล้วอะไรอ่ะ เอ่อหนึ่ง เอ่อ หนึ่ง นับหนึ่งมาสามหนแล้วอะไรต่อนะ ไปถามคุณยายดีกว่า เอาอย่างฉันเอาแล้วนะ อ้าวอืมนี่คงไม่น่าใช่คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ หรอกนะนะ คุณยาย
ไม่ double dip triple dip chocolate chip
ขอผมชิมสักชิ้นเด้
โอ้ ได้สิจ๊ะ ชิ้นเดียวนะ ที่เหลือไว้เป็นของหวาน
ขอบคุณครับคุณยาย โอ้ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะโชคดีขนาดนี้ คนอื่นจะว่าไหมถ้าจะขอกินก่อนสักอันหนึ่ง หนึ่ง คุณยายบอกให้กินหนึ่งอัน บวกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่ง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 